รุ่น X Series นะ ตัวนี้จะติดตั้งระบบ Push Start นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นปุ่ม Push Start งานเบิกแท้นะครับ ตัวปุ่มนี้จะเป็นงานเบิกแท้เลย นะครับ ในชุดก็จะมีปุ่ม Push Start ตัวนี้ให้นะครับ มีคอนโซลเปลี่ยนให้ใหม่ มีฝาครอบพวงมาลัยเปลี่ยนให้ใหม่นะ มีรีโมทให้ด้วย มีกล่องควบคุม Push Start ของ spontec นะครับ ตัวนี้ของเราก็จะมีคอนโซลตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ด้วย นะ คอนโซลตัวนี้จะเป็นคอนโซลสำหรับติดตั้งปุ่ม Push Start นะ ของเดิมรถเนี่ยมากับรถตรงนี้ไม่มีรู Push Start นะครับ ตัวนี้ของเดิมที่มากับรถนะ ตัวนี้จะไม่มีที่สำหรับติดตั้งปุ่ม Push Start ตัวนี้จะถอดเก็บไว้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนชุดใหม่เป็นตัวนี้นะ แล้วก็ใส่ปุ่ม Push Start เข้าไปตรงนี้เลย ตัวปุ่ม Push Start นะ เราก็จะใส่เข้าไปในคอนโซลตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มกับคอนโซลแท้เลย คอนโซลตัวนี้เป็นงานแท้เบิกใหม่นะครับ ปุ่มตัวนี้ก็เป็นงานแท้เบิกใหม่นะ ตัวนี้ก็จะใส่เข้าไปในตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะใส่เข้าไปแทนคอนโซลเดิมของรถครับ ในส่วนของคอพวงมาลัยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ครับของเดิมที่มากับรถตรงนี้ก็จะมีรูกุญแจอยู่นะครับ ของด้านขวาของคอพวงมาลัยตรงนี้จะมีที่เป็นรูกุญแจอยู่ ตัวฝาครอบตัวนี้เราจะถอดออกเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้จะถอดเก็บไม่ได้ใช้นะ ก็จะเปลี่ยนฝาครอบให้ใหม่ นะครับ จะไม่มีรูกุญแจบริเวณตรงนี้แล้วนะ ตัวนี้จะใส่เข้าไปแทนฝาครอบตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีรูกุญแจแล้ว ฝาครอบตัวที่มากับรถเราก็ถอดเก็บเอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทนครับ ในส่วนของงานติดตั้งตัวนี้จะเป็นติดตั้งแบบ Y socket นะ ตัวนี้จะเป็นงานติดตั้งแบบเสียบปลั๊ก 100% ไม่มีการปอกสายไฟของรถนะ ไม่มีการตัด ไม่มีการปอก จะเป็นงานเสียบปลั๊กเลย ก็คือดึงชุดสายจากตัวรถนะครับ มาเสียบเข้ากับชุดปลั๊ก Y socket นี่ใช้ได้เลย ไม่ต้องไปตัดสายไฟรถนะ เดี๋ยวเสียบให้ดู ตัวนี้ระบบสายจะเป็นแบบ Y socket นะครับ เสียบเข้าไปกับสายของตัวรถก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องปอกสายรถนะครับ ไม่ต้องตัด ไม่ต้องแปลงสายใดๆของรถเลย เสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลย นะครับ ตัวนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตัวรีโมทก็จะมีให้ 2 ตัวแบบนี้นะ คอพวงมาลัยตรงนี้เปลี่ยนฝาครอบคอตรงนี้ให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นงานแท้เบิกใหม่นะ ปุ่มสตาร์ทติดตั้งให้ด้านซ้ายครับ ตัวปุ่มก็เป็นงานแท้เบิกใหม่ครับ คอนโซลใส่ push start ก็เป็นงานแท้เบิกใหม่ นะ ตัวนี้มีระบบกันขโมยให้ด้วยนะ เป็นระบบกันขโมยเลยก็คือในระหว่างที่ล็อกรถอยู่ถ้ามีการบุกรุกมันจะส่งเสียงร้องและไม่ให้สตาร์ทรถ นะครับมันสตาร์ทเครื่องไม่ได้เลยมันจะบุกรุกเข้าไปก็ร้องนะ ตัวรีโมทสามารถใช้สตาร์ทเครื่องนอกรถได้นะครับ ปุ่มสตาร์ทเครื่องอยู่บนสุดนะครับ กดค้างไว้นะ กดค้างไว้ประมาณ 3 วินาที เขาก็จะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ ในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่แบบนี้นะ ถ้าเราไม่ใช้รถอีก 10 นาทีมันจะดับ แต่ถ้าเราจะใช้ให้เรากดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับได้เลยไม่ต้องสตาร์ทใหม่ นะครับ ในระหว่างนี้ถ้าเราล็อกรถไว้ แล้วก็สตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทถ้ามีการบุกรุกงัดเข้าไปเขาจะดับเครื่องเลยและไม่ให้ใช้รถ นะครับเขาจะดับเครื่องไปเลยแล้วส่งเสียงร้องขึ้นมาด้วย ถ้าเราจะใช้ต้องคลายล็อกก่อน ถ้ายังไม่ได้คลายล็อกเข้าไปโดยงัดทุบกระจกหรือเปิดประตูกุญแจเข้าไปเนี่ยมันจะร้องเลย นะครับ แล้วก็ตัวรีโมทเนี่ยใช้สตาร์ทเครื่องได้ใช้ดับเครื่องได้ด้วยไป นะครับในปุ่มเดียวกันเลย นะใช้สตาร์ทเครื่องได้ใช้ดับเครื่องได้ปุ่มบนสุดตรงนี้นะครับ กดค้างไว้ 3 วิสตาร์ทเครื่อง นะครับ กดค้างไว้อีก3วิเป็นการดับเครื่องนะครับใช้ปุ่มเดียวกันกดได้เลย ตัวปุ่ม Push start เนี่ยถ้าพี่จะสตาร์ทเครื่องหรือดับเครื่องยนต์ทุกครั้งต้องเหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกเข้าไปจะมีไฟ standby ขึ้นมากด1ครั้งครับ เป็นการสตาร์ทเครื่องนะครับดับเครื่องก็เหยียบเบรกกดเข้าไปเป็นการดับเครื่องในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ ลงไปจากรถเอารีโมทลงไปด้วยแล้วกดล็อกไว้ได้นะครับเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่เปิดแอร์ได้ด้วยสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้ เอารีโมทออกมานะครับแล้วก็กดล็อกไว้ครับ อย่างนี้ได้เลย เดินไปธุระได้เลยถือรีโมทตัวนี้ห่างจากรถแค่ไหนก็ได้นะครับ กลับมาที่รถจะขึ้นไปขับต่อกดคลายล็อกเลยอย่างเงี้ยเปิดประตูเข้ามาได้เลย ตัวปุ่มนะครับ ถ้าเราต้องการเปิดวิทยุชาร์จโทรศัพท์แต่เราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องลูกค้าสามารถกดเปิดได้เลยโดยไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับกดปุ่มเข้าไปเลย กดครั้งที่1วิทยุจะเปิดได้ชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้นะครับกดครั้งที่2จะเปิดไฟ standby ทั้งคันครับ นะกดครั้งที่2ไฟ standby ทั้งคันจะเปิดหมดเลยกดครั้งที่3ก็จะปิดเขาจะวนครับพี่ ครั้งที่1เปิดเป็น ACC ครั้งที่2เปิดเป็น on ครั้งที่3 off นะครับอย่างนี้ ตัวนี้ก็เป็นการขโมยถ้าล็อกไว้ไม่สามารถสตาร์ทเครื่องได้นะครับถ้ามีการพยายามสตาร์ทเขาก็ส่งเสียงร้องแล้วไม่ให้สตาร์ทครับ สตาร์ทเครื่องไม่ได้ นะครับ